โจทย์ข้อที่สี่นะ โจทย์ต้องการให้เราหาความชันที่จุด B ตรงนี้ แล้วก็ให้หาการแอ่นตัวของคานที่จุด C ก็คือตรงนี้ โดยกำหนดให้ อี ไอ มีค่าคงที่ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะ วิธีที่เราจะมาใช้แก้เนี่ยก็คือ conjugate beam แต่ก่อนที่เราจะไปทำ conjugate beam เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาวาด bending moment ของ real beam กันก่อนนะ real beam ก็คือคานนี้ อ่ะ มาวาดกัน เขียนเลย real beam แล้วเราก็วาดรูป real beam ออกมาได้เป็นประมาณนี้ มีแรงกระทำนะแรง P กระทำตรงนี้ ที่จุด C แรง P แล้วก็จุดนี้ มีแรง P กระทำ เพราะนั้นมีแรง P กระทำก็จะมี response เกิดขึ้นใช่ไหมก็คือจุด B ตรงนี้เป็น roller ก็คือ บี วาย จุด A เป็นอะไร เป็นอะไรอันนี้ เป็น hinge ใช่ไหมก็จะมีสองอัน ก็คือ เอ วาย แล้วก็ เอ เอ็กซ์ แบบนี้ เราก็จะหา reaction เนาะ ก็คือ sigma fx เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่า ax มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma mb มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็คือโมเมนต์รอบจุด B มีค่าเท่ากับศูนย์ โดยให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก ก็จะมีแรงอะไรบ้าง ก็จะมีแรง P ใช่ไหม ตัวท้ายสุด คูณกับระยะไปหาจุด B ก็คือ A หน่วย ทิศมันทวนเข็มอยู่แล้วก็เป็นบวก จากนั้นก็ลบออกด้วยแรง P อันนี้ แรง P ตัวนี้ คูณกับระยะ A เป็นลบนะเพราะว่าทิศตามเข็ม แล้วก็บวกด้วย เอ วาย คูณกับระยะ สอง เอ จับเท่ากับศูนย์ สองตัวนี้ก็ตัดกัน เราก็จะได้ว่า เอ วาย มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อมา ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่า บี วาย ลบออกด้วย สอง พี ใช่ไหม มี P ทิ่มลงสองตัว แล้วก็บวกด้วย เอ วาย มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น บี วาย ก็เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เลยมีค่ากับ สอง พี เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นศูนย์ไปแล้วนั่นเอง อ่ะ ต่อมาเราก็จะมาวาดกราฟ bending moment กันเนาะ เราก็จะก๊อปคานของเรามา อ่ะ ก๊อปมาก่อน ได้แบบนี้ มา โดยปกติเนี่ย การวาดกราฟ bending moment diagram เนี่ย ที่เราเรียน static มาเนี่ย เราก็จะตั้งแกน x แบบนี้ แกน y แบบนี้ แล้วก็พลอตจากซ้ายไปขวาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ย ในการทำ conjugate beam เนี่ย โจทย์บางข้อมัน มันทำยากเนาะ เพราะว่าเราต้องเอากราฟ bending moment เนี่ยไปใช้ต่อ ถ้าเราพลอตแบบ static เนี่ย มันจะยาก เพราะฉะนั้นก็เลยใช้วิธีใหม่ก็คือ moment by part เราจะพลอตแบบ by part ก็คือเราจะตั้งแกน x แบบนี้เหมือนเดิม แบบนี้เลย แต่ว่าแกน y เนี่ยเราจะไม่ตั้งซ้ายสุดแบบนี้ละ เราจะตั้งตามจุดหมุนที่เราสนใจนะ อย่างเช่น ข้อนี้เนี่ย เราสนใจจุด B เราให้จุด B เป็นจุดหมุน เราก็จะตั้งแกนแบบนี้ อ่ะ มองจุด B เป็นจุดหมุน ตั้งแกนแบบนี้ อย่างแรง P อันนี้นะ มันก็จะมี moment by part เนี่ยเป็นเส้นตรงที่มีความชันเนาะ ถ้าเรามาพอต แล้วมันพุ่งลง แรง P พุ่งลง กราฟก็จะพุ่งลงแบบนี้ อ่ะ ตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ พุ่งลงมาที่ค่าค่าหนึ่ง ซึ่งค่าตรงนี้ก็คือค่าโมเมนต์ของแรง P ตัวนี้ที่อยู่รอบจุด B นั่นเอง ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับแรงคูณกับระยะเนาะ ก็คือ P คูณ A แล้วมันอยู่ข้างใต้แกน x ก็ติดลบ ได้เป็นแบบนี้ ต่อมาแรง P อันนี้ แรง P อันนี้ก็จะมี moment by part เป็นกราฟเส้นตรงที่มีความชันเนาะ แล้วมันพุ่งลง มันก็จะพุ่งลงจากจุดนี้มาแบบนี้ อ่ะ ได้แบบนี้ ขนาดก็เท่ากับแรง P คูณกับระยะตั้งฉากก็คือ A อันนี้ ก็ได้เป็นแบบนี้ออกมา อันนี้ก็คือหน้าตาของ moment by part ของคานนี้ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปหา conjugate beam กันต่อเนาะ หา conjugate beam อ่ะในการหา conjugate beam เราก็จะเอาคานต้นแบบเรามาก่อน แล้วก็ลบพวกนี้ออกไปไม่ได้ใช้ อ่ะลบออกไปนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเป็น แล้วก็เปลี่ยนเป็น support แทนนะ อันนี้ก็คือ roller อันนี้ก็ hinge แบบนี้ ทีนี้ conjugate beam เปลี่ยนไง เรามาดูที่จุด C ก่อน จุด C ตรงนี้มันเป็นปลายฟรีใช่ไหม เพราะนั้นถ้าเปลี่ยนเป็น conjugate beam เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะกลายเป็น fixed support ตรงจุด C อ่าอันนี้จุด C ต่อมาจุด B อันนี้ มันเป็น internal roller เนาะ internal roller ก็คือ roller ที่อยู่ตรงกลางคานอะปกติแล้ว roller จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือ hinge roller ก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้คือ roller ปกติ แต่ถ้าเป็น internal roller ก็คือมันจะมีคานต่อแบบนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย real beam เป็น internal roller พอเปลี่ยนเป็น conjugate beam เนี่ย มันจะกลายเป็น internal pin แบบนี้ อ่า แล้วก็ลากยาวไปถึงจุด A จุด A เนี่ยมันเป็น hinge ใช่ไหม real beam แต่ conjugate beam เปลี่ยนมาก็เป็น hinge เหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นจุด A เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จุด B แบบนี้ ส่วนระยะก็ลอกเอาเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็ A ตรงนี้ก็ A อ่ะนี่ก็ A แบบนี้ ทีนี้จะเห็นว่ามันเราได้แต่คานเปล่าๆยังไม่มี load อะไรมากระทำเลยเนาะ ถามว่า load จะอยู่ไหนล่ะ load ก็มาจากตรงนี้ไง นี่กราฟ bending moment ที่เราทำไว้แล้ว เราก็จะเอากราฟ bending moment ตรงนี้ยัดเข้าคานใน conjugate beam ของเรา ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ อ่า ลากแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยจะแทนเป็นแรงกระจายเนาะ เปรียบเสมือนแรงกระจาย ที่มีทิศลง เพราะว่า bending moment ของเราเนี่ยกราฟมันอยู่ข้างใต้แกน x เนาะติดลบ เพราะฉะนั้นทิศก็จะพุ่งลงแบบนี้ เป็นแรงกระจายพุ่งลง อ่ะพอได้อันนี้ปุ๊บ มี load มากระทำละ ก็จะมี response เกิดขึ้น จุด A เนี่ยก็จะมี เอ วาย แต่ว่าเป็น conjugate beam เราก็จะใส่ dash นิดนึงแบบนี้ แล้วก็ เอ เอ็กซ์ ใส่ dash ด้วย จุด C จุด C เป็น fixed support ก็จะมี reaction สามตัวก็คือ ซี วาย อย่างนี้ ใส่ dash ด้วย แล้วก็ ซี เอ็กซ์ dash แล้วก็ moment เอ็ม ซี ใส่ dash ด้วย อ่า ได้ละ conjugate beam ด้านบนเนี่ย อันนี้ real beam พอไปเป็น conjugate beam ก็ได้เป็นอันนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาทำความเข้าใจ concept ของ conjugate beam ก่อนนะ concept มันก็คือการแอ่นตัว ของคานจริง มันจะมีค่าเท่ากับโมเมนต์ดัดของ conjugate beam แล้วก็ความชันหรือ slope เนี่ยของคานจริงนะ มันจะมีค่าเท่ากับแรงเฉือนของ conjugate beam และทีนี้เนี่ยสิ่งที่โจทย์ให้เราหาเนี่ยก็คือการแอ่นตัวที่จุด C ใช่ไหม เพราะนั้นเนี่ยการแอ่นตัวที่จุด C ของคานจริง มันก็จะมีค่าเท่ากับโมเมนต์ดัดที่จุด C ของ conjugate beam ความชันที่จุด B ที่โจทย์ให้หา มันก็จะมีค่าเท่ากับแรงเฉือนที่จุด B ของ conjugate beam นั่นเอง เพราะนั้นสิ่งที่ต้องหาจาก conjugate beam ก็คือ สอง ตัวนี้เนาะเพื่อเชื่อมโยงไปหาสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ มาดูกัน จากรูปนี้เนี่ยทำไงดีถึงจะได้ทุกอย่างออกมาที่โจทย์ถาม เราก็ต้องตัด section คิดเนาะ จะเห็นว่าจุด B เนี่ยมันเป็น pin joint เราก็จะตัดที่จุด B แล้วก็แยกคิดออกมาเป็น สอง ลูก อ่ะ พอตัดปุ๊บเราก็ได้ซีกซ้ายเป็น ซี บี เป็นคาน ซี บี เราก็จะวาดคาน ซี บี ออกมาเป็นแบบนี้ นี่เป็น fix อ่ะ วาดคานออกไปยาวๆ นี่จุด B แบบนี้ มันก็จะมี load สามเหลี่ยมติดมาเหมือนเดิม นิดนึง ลักษณะแบบนี้ อ่ะจุด C ก็ยังมี reaction อยู่เหมือนเดิม จุด C ซี วาย dash ซี เอ็กซ์ dash แล้วก็ เอ็ม ซี dash แล้วก็มีจุด B ใช่ไหมมันโดนตัด มันก็จะมีแรงภายในเกิดขึ้นเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันเป็น pin joint pin joint เนี่ยมันจะมีแรงภายในสองตัวก็คือแรงเฉือนแล้วก็แรงตามแนวแกน แรงเฉือนเนี่ยก็คืออันนี้ขอตั้งชื่อว่า by dash ละกัน แรงตามแนวแกนก็ตั้งชื่อว่า bx dash แบบนี้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูแรงกระจายของเรา แรงกระจายของเราเรายังไม่รู้ขนาดของมันเลยถูกไหม ลืมบอกโทษที ขนาดเราไปดูที่ตรงนี้ ขนาดของโมเมนต์ดัด จาก real beam ก็คือ P คูณ A ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาเป็นแรงกระจายของ conjugate beam เนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับ P คูณ A เหมือนเดิม แต่ว่าต้องหาร อี ไอ ด้วยแบบนี้ ก็คือส่วนที่ยาวที่สุดเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ P คูณ A หารด้วย อี ไอ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น P คูณ A หารด้วย อี ไอ แต่ว่าเราไม่ต้องการ แรงกระจายแบบนี้ใช่ไหม มันจะคิดไม่ได้ เราก็ต้องแปลงให้กลายเป็น point load แปลงเป็น point load ก็ ไม่ยากเนาะ ก็ต้องหาพื้นที่ใต้แรงกระจายก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ฐาน ซี บี ตรงนี้ ยาวเท่าไหร่ ไปดูรูปบน อ่ะยาวเท่ากับ A นั่นเอง เพราะนั้นฐานก็คือ A คูณสูงก็คือ พี เอ ส่วน อี ไอ เพราะนั้น point load เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ พี เอ กำลังสองส่วนสอง อี ไอ แบบนี้ ทีนี้ทำไงต่อ ทีนี้เราก็จะมา take moment รอบจุด C มา sum moment รอบจุด C กัน sigma เอ็ม ซี เท่ากับศูนย์ โดยกำหนดให้ทิศตามเข็มเป็นบวก อ่ะมีอะไรบ้าง ตัวแรกมี เอ็ม ซี ตัวนี้ก่อนเลย ถูกไหม ทิศมันตามเข็มอยู่แล้วก็บวก เอ็ม ซี dash เพราะนั้นก็บวกด้วย แรง point load ตัวนี้ พี เอ กำลังสองส่วนสอง อี ไอ คูณกับระยะไปหาจุดหมุน ระยะไปหาจุดหมุนคือระยะนี้ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ มีค่าเท่ากับ สอง เอ ส่วนสาม ก็ใส่ลงไปเลย สอง เอ ส่วนสาม แล้วก็บวกด้วย ตัวนี้ใช่ไหม by ทิศมันตามเข็มแล้วก็เป็นบวกอยู่แล้ว by dash คูณกับระยะไปหาจุดหมุน C ตรงนี้ก็คือ A อ่าเท่ากับศูนย์ เพราะนั้นเนี่ยเราก็ย้ายข้างทุกอย่างไปให้เหลือแค่ เอ็ม ซี อย่างเดียว เราก็ได้ว่า เอ็ม ซี dash ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ลบ พี เอ ยกกำลังสามหารด้วย สาม อี ไอ แล้วก็ลบด้วย by dash คูณ A แบบนี้ ยังหาไม่ได้เนาะก็ติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง เราต้องไปหาค่าของ บี วาย ออกมาก่อน ทีนี้เราก็หมดหน้าที่กับคาน ซี บี แล้ว คิดต่อไปก็คิดไม่ออกอยู่ดีเนาะ ไปดูอีกรูปหนึ่ง รูปนี้คาน เอ บี ชิ้นส่วน เอ บี ว่าตรงไหนดี เดี๋ยวขอจัดที่จัดทางแป๊บหนึ่งนะ
One eternity later.
อ่ะเราก็จัดพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาทำต่อกันที่ เอ บี เราก็จะวาดรูปออกมาเป็นแบบนี้ ตรงนี้คือจุด A support เป็น hinge จุด B ตรงนี้เป็น pin joint อ่าจุด B แล้วก็ตรงนี้มันแบ่งครึ่งใช่ไหมเป็น A กับ A แบบนี้ แล้วครึ่งแรกก็จะมีแรงกระจายสามเหลี่ยมกระทำทิศลง ขนาดเท่ากับ พี เอ ส่วน อี ไอ จุด A เป็น hinge ใช่ไหมก็จะมี reaction สองตัว อย่างที่ทำไว้แล้วก็คือ เอ วาย dash แล้วก็ เอ เอ็กซ์ dash จุด B เป็น pin joint ก็จะมีแรงภายในสองตัวเกิดขึ้น ก็คือแรงเฉือน อันนี้ บี วาย dash แล้วก็ บี เอ็กซ์ dash จะเห็นว่าเราต้อง free body ให้จุด B ตรงนี้มีทิศตรงข้ามกัน เห็นไหมอันนี้กับอันนี้ทิศตรงข้ามกัน ต่อมามีอะไรอีก มีตัวนี้ถูกไหม แรงกระจาย ต้องแปลงให้กลายเป็น point load ก็ไม่ยาก แปลงเลย point load ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ A คูณสูงก็คือ พี เอ ส่วน อี ไอ ก็จะมีค่าเท่ากับ พี เอ ยกกำลังสองส่วนสอง อี ไอ เหมือนเดิมแบบนี้อ่าต่อมาเราก็จะมา take moment รอบจุด A ก็คือ sigma เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์ โดยให้ทิศตามเข็มเป็นบวกอ่ะก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีแรงตัวนี้เลย อันแรกถูกไหม ก็คือ พี เอ กำลังสองส่วนสอง อี ไอ ทิศมันทำไม ทิศมันทวนเข็มก็ติดลบ คูณกับระยะไปหาจุด A เรารู้ว่าตรงนี้คือ A ส่วนสาม เพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้ มันคือเท่าไหร่ ก็ต้องเป็น ห้า เอ ส่วนสาม นั่นเอง จากนั้นบวกด้วย บี วาย dash คูณกับระยะ สอง เอ เท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหม ทิศมันตามเข็มเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า บี วาย dash เนี่ยมีค่าเท่ากับ ห้า พี เอ ยกกำลังสองส่วนสิบสอง อี ไอ ต่อมาเราไปแทน by ลงในสมการที่หนึ่งก็คือแทน by dash ใน สมการที่หนึ่ง เราก็ได้ว่า mc dash มีค่าเท่ากับลบ pa กำลังสามส่วนสาม ei ลบด้วย by คูณ a ก็คือ ห้า pa กำลังสองส่วนสิบสอง ei คูณกับ a อ่าทำออกมาก็ได้ว่า mc dash มีค่าเท่ากับ ลบ สาม pa กำลังสามส่วนสี่ ei เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้ว่าความชัน ที่จุด B มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ ห้า pa กำลังสองส่วนสิบสอง ei นั่นเอง ความชันก็คือทีต้าเนาะหน่วยเป็นเรเดียน แล้วค่าเป็นบวกเนี่ยทิศก็คือตามเข็ม ต่อมาการแอนตัว ที่จุด C ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ สาม pa กำลังสามส่วนสี่ ei หน่วยก็คือเมตร สมมติว่าถ้าเราไม่อยากให้มันติดลบเราก็เอาลบออกก็ได้นะแล้วเราก็บอกว่ามัน ทิศลง แบบนี้นี่แหละคือคำตอบ